Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the
นี่เรากำลังจะขึ้นไปสันเขื่อนขุนด่าน
การชนเขา <laughs> เคยขุนด่าน
รถเยอะอยู่ ชะลอ ตรงนี้เป็นเนินขึ้นก็เริ่มชะลอตัว รถขึ้นไปเยอะอยู่
ช่วงเที่ยง
คนละสองร้อย ส่วนตัวของเราเนี่ยขับกันเอง ดีกว่าเนอะจะได้จอดและถ่ายรูปได้มาไป
เอาแบบนู้น แบบนี้ หรืออะไรนี่อันนี้เรืออันนี้นะ
เออจะไปไหนคลิปคลิป
อะ อ๋อไปตอนนี้เราก็กำลังจะไปนั่งเรือ นั่งเรือไปชมน้ำตก ไปเขาช่องลมกันไปเรากำลังเราได้เรือเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง ใช่ตอนนี้เบอร์หนึ่งค่ะ ไปตอนนี้เรากำลังจะลงเรือกัน นี่ไงกำลังมา อ่าของเราเบอร์หนึ่งเราก็มาลงได้เลย เมื่อกี้นี้เราขั้นตอนการอันนี้ก็คือ ซื้อตั๋วซื้อตั๋วแล้วเขาก็จะรอเรือรอเรือแล้วเขาก็เรียกเก็บเงิน เก็บเงินแล้วพอถึงเรือเรามาเขาก็จะบอกให้เรามาตรงท่าเรือตรงนี้ ก้ม เป็นที่นั่งเดี๋ยวคนอื่นเขา ค่ะ แถวเราสองนั่ง
ไม่ได้มันเป็นผู้อุทยาน
ไปตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่หนึ่งหลังจากนั่งเรือก็คือผางามงอน อันนี้จะเป็นผาแรกน้ำตกแรกที่เราแวะกันเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ก็โชคดีตรงที่น้ำมันเยอะเราไม่ต้องเดินไกล ไป นี่ก็จะเป็นน้ำตกอากาศก็จะเย็นๆเพราะว่ามันใกล้น้ำ
เก่งอยู่นู่น
อันนี้เราก็นี่เรามาถึงแล้วน้ำตกผางามงอน นี่ก็จะประมาณนี้ถ้าเรามีแรงเดินขึ้นไปไหวก็ขึ้นไปแบบข้างบนแบบเขาขึ้นกัน นั่นแหละแต่ว่าเราเราอ่ะน่าจะดูแค่ตรงนี้เราก็น่าจะพอแล้วแหละ เรามาถึงแล้วน้ำตกผางามงอน เดี๋ยวเราก็ไปกันในจุดที่สอง จุดที่สอง ชื่อน้ำตกอะไรไม่แน่ใจเดี๋ยวไปที่นู่นอีกทีหนึ่งแต่ว่ามันมาสามน้ำตก อันนี้หนึ่งแล้วเดี๋ยวไปน้ำตกที่สองไปดูกันว่าจะเป็นยังไงสวยเหมือนน้ำตกที่หนึ่งไหมแต่ไฮไลท์ก็จะอยู่ที่น้ำตกเขาช่องลมอันที่สามโอเคเดี๋ยวไปดูกัน
ไม่ได้มันเป็นผู้อุทยาน
จ้าเราจะไป จุดที่สองของพวกเราอีกอันหนึ่งไม่ใช่เหรอลูก ของพวกเรา ใส่เสื้อด้วยลูก
เตือนด้วยนะครับ
เอาเดี๋ยวก่อนก็ได้มันร้อน
เคมีด้วยซ้ำเคมีแบบ
ระวังกิ่งไม้ด้วยตรงนั้นครับเราเริ่มโดนกิ่งไม้ครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้เราก็จะออกจากจุดที่หนึ่งของเรา เสียงเรือดังมากเรากำลังจะไปจุดที่สอง
ก็ไม่คิดว่าจะมาก็เลยแบบ อย่าถามถึงดอกยางจะทิ้งเมื่อ
นี่ก็จะเป็นทางเข้า อีกน้ำตกที่สองของเราตอนนี้มันเป็นหน้าน้ำคือน้ำเยอะเขื่อนเก็บน้ำไว้เยอะนี่ มันก็จะผ่านเข้ามาเป็นต้นไม้เยอะนิดนึงแต่ถ้าเป็นช่วงหน้าเขื่อนที่น้ำน้อยตรงนี้เห็นเขาบอกว่ามันก็ต้องเดินเข้ามาตรงนี้จะไม่มีน้ำจะต้องเดินเข้าไป แต่ตอนนี้เรามาน้ำในเขื่อนเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำในเขื่อนเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็เลย น้ำจะมาถึงเขื่อนเลยอะไรนะ
อ่าพี่ก็ถาม
นี่เรามาถึงแล้ว
ที่สองครับเป็นน้ำตกคลองคามครับผม
อ่านี่คือน้ำตก
ไม่ต้องเดินเลยใช่ไหม
น้ำตกคลองคาม เราจะดูในจาก
น้ำลง
จากในเรือ
แต่ด้านหน้าที่เราเลี้ยวเข้ามานู่นแหละครับ
อ๋อถ้าถ้าเกิดว่าน้ำลงเนาะ
แต่น้ำตกไม่มีทั้งปีหรอกครับจะมีแค่ช่วงหลัง
อ๋อ
พฤษภามิถุนากรกฎาหลังไปกรกฎาไปเนี่ยน้ำตกก็จะเริ่มมี
อืม
ถ้าช่วงเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาก็จะเป็นทุ่งหญ้าเขียวครับ
อืม
เขาเรียกว่าแลนด์มาร์ค
อ๋อทุ่งหญ้าเขียวที่ว่าที่เขาที่เขามาถ่ายเดินกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ขอบคุณมาก แต่ถ้าเป็นหน้าแล้งก็จะเป็นการนั่งเรืออ้อมเกาะล้อสันเขื่อนครับผม
อืม เดี๋ยวเราก็ไปต่อจุดที่สามกันก็จะเป็นเขาช่องลม สามจุดคือนะวันนี้ที่น้ำเต็มเขื่อนมันก็จะไปได้ประมาณแค่สามจุด
บอกคนเดินรู้แล้ว
ใช่เหมาะสำหรับคนที่ไม่ต้องไม่อยากเดินอ่ะเพราะแต่ว่ามันก็คนละบรรยากาศกัน ถ้าเดินเขาก็จะได้รูปสวยๆทุ่งหญ้าลำธารเล็กๆอะไรพวกนั้นน่ะก็จะได้ได้ได้วิวแบบนั้น
สวิตเซอร์แลนด์อ่ะ
เออแบบนั้นอะแนวสวิตเซอร์แลนด์อะไรเงี้ยแต่ถ้า เราไม่ไหวเดินก็ต้องมาก็ล้างดิล้างได้ลูกระวังเรือ
ใช่
ถ้าถ้าเราไม่ไหวเดินเราก็ต้องมาหน้าน้ำเพราะว่าหน้าน้ำเขาจะเข้าถึงน้ำตกเลยเราไม่ต้องเดิน ไปเดี๋ยวไปจุดที่สามกันเขาช่องลม นี่เราก็กำลังจะถอยออกจากตรงน้ำตกนี้
แขนสั่นเหมือนที่ขับอันนั้นน่ะ
วิธีการถอยเรือออก <laughs> ฮะ
แขนสั่นเหมือนที่ขับอันนั้นน่ะ
สั่นดิเพราะว่าเขาต้องบังคับไงเครื่องยนต์มันสั่นไง ดูเครื่องยนต์เขาซะก่อนออกจะสวยงาม ไม่ได้มีไม่ได้มีน้ำมันเยิ้มอะไรแบบ เรือหางยาวทั่วไปสมัยก่อนนะ
หน้าเหมือนอาโน
อันนี้ก็จะเป็นจุดไฮไลท์เขาช่องลมที่ที่สาม อันนี้ก็จะเป็นจุดไฮไลท์เลยคือน้ำตกเขาช่องลมก็คือจะเป็นเนี้ยน้ำจะแรงสุดเลยน้ำตกแรงมาก เรามาหน้าน้ำมันก็จะไม่ได้ลงเรือเพราะว่าน้ำเยอะน้ำในเขื่อนร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ จะได้ถ่ายรูปบนเรือแต่น้ำตกเยอะอยู่ดูน้ำตกนี้ ถ้าถ้า หน้าน้ำในเขื่อนน้อยมันก็เป็นไอ้พวกหญ้าแห้งที่มันปกพื้นดินน่ะคลุมพื้นดินน่ะ
แล้วทำไมมันเป็นฟอง
ฟองก็กระทบไงก็เวลาเรือเข้าตกมาน่ะเห็นป่ะเป็นฟองเห็นป่ะน่ะ ฟองมันก็ตีตีตีกระทบกระทบ มารวมกันอยู่ ใช่อันนี้ก็เป็นจุดสุดท้ายแล้วน้ำตกเขาช่องลม ทีนี้เราก็ กลับ กำลังเตรียมตัวกลับไปขึ้นฝั่ง ไป ขึ้นมาจากเรือแล้ว
ถามความรู้สึกเพื่อนหน่อยดิ
ฮะ
โอเคไหม
โอเคไหม
ไม่ต้องเดิน
<laughs> อันนี้เพื่อนเคยไปเดินมาแล้วเพื่อนก็เลยบอกว่าแบบนี้ดีกว่า
เพื่อนเพื่อนยึกยักเพราะว่าเพื่อนกลัวเดิน
<laughs> แต่ว่าสำหรับเราคนที่ยังไม่เคยไปเราก็เลยอยากเดินไงแบบว่าเราก็อยากเห็นวิวแบบว่าน้ำแห้งอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ ทิ้งขยะก่อน ก็จากที่เรามาพักกันเมื่อวานเนาะโอเคแล้วอะไรของขวัญระหว่างทางของเราคืออะไร คืออะไรคือนั่งเรือของขวัญหมดแรงแล้วค่ะ <laughs> หมดแรง ก็น่าจะเป็นนั่งเรือชมวิวที่เราไปที่ น้ำตกกันเนาะก็โอเคอยู่เอาไว้ เอาไว้ถ้ามีแรงมาตอนน้ำแห้งนะถ้ามีแรงนะ <laughs> ถ้ามีแรงเดินมีเพื่อนเคยมาเดินตอนน้ำแห้งแล้วบอกเหนื่อยมากแต่เรายังไม่เคยไง
นะครับเหลืออีกประมาณชั่วโมงกว่าๆก็จะรู้จะปิดเขียวนะครับ
อ่ะ เราก็จะไปต่อกันด้วยขับรถกอล์ฟรอบสันเขื่อนเอาให้จบเอาให้ได้ทุกอย่างที่มาไม่ให้เสียเที่ยว
ที่ขึ้นมาแล้วนะครับเชิญเลยครับ มารับบัญชีเลยนะครับ
<laughs> หลังจากที่เราขึ้นจากเรือแล้วเราก็จะไปขับรถกอล์ฟรอบสันเขื่อนกันอีกหนึ่งรอบไปไปดูกัน ไปนี้เราก็ เคลื่อนตัวออกจากชานชาลา
ใครขับเนี่ย
<laughs> ลุงเก่งครับ
สบายใจได้
<laughs> เอาให้เต็มที่ นี่เราก็กำลังขับรถตามแนวสันเขื่อน ขับรถกอล์ฟ ชมวิวทิวทัศน์ตามแนวสันเขื่อนน้ำเต็มมากเขาบอกน้ำเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ไง
อ๋อเราเข้าไปในนี้ได้เหรอ
ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดขึ้นไปไหว้ศาลเจ้าพ่อขุนด่านนะคะ เดี๋ยวเราไม่ได้จอด ก็สักการะตรงข้างล่างเลย สวยมาก
ฝั่ง
ดูอันนี้นะคะก็ มือขับของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ร้อยเลย นี่เราก็มาจอดที่จุดชมวิว อันนี้คือเขื่อนคอนกรีต ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย สูงมาก เสียวไม่กล้ามองไป เต็มตัวท่าไหน เออแดด
เฮ้ยตัดทีเป็นเดือนนะ
เหมือนจะได้ดูคลิปพี่เออะ
ปีหน้ากันนะเจปู
ค่อยตัดไปพี่เอไม่รีบ
มันตัดมันเยอะไง
แค่สองวันหนึ่งคืนนะ
<laughs> ก็มาจนถึงสุดสุดเขื่อน ที่เราขับรถมาตั้งแต่ต้นเขื่อนเมื่อกี้มาถึงสุดเขื่อน <laughs> เราก็มาเจอของดีโคตรปั่น <laughs> โคตรปั่นเดี๋ยวเราก็แวะไปกินสมูทตี้กัน
สมแน่เลยอ่ะ
เราเข้ามากินกันว่ามีอะไรปั่นบ้างแต่คนขายอยู่ไหน <laughs> เราเอาอะไรดี อะไรคือ signature สตรอเบอรี่เหรอ เออ เนาะแบล็คเบอรี่ดีกว่าป่ะ
เอ้าแล้วคนขายอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหมคนเข้ามาเขาต้อง เอาแบล็คเบอร์รี่นะแบล็คเบอร์รี่เบอร์รี่หนึ่งสตรอเบอรี่ป่ะ
เอาสตรอเบอรี่
อ่าสตรอเบอรี่หนึ่ง ใช่ แก้วเท่าไหร่แก้วห้าเท่าไหร่หกสิบบาทพี่สแกนจ่ายนะคะ เราได้มาแล้ว เราได้มาแล้วแบล็คเบอร์รี่ปั่น ไปชิมกันว่าเป็นยังไงบ้าง รักล้นเขื่อน <laughs> โอเควันนี้ก็จบทริปของเรานครนายกเขื่อนขุนด่านนะคะ ก็จะประมาณนี้ส่วนวันนี้เราก็ไปล่องเรือเข้าเข้าไปชมเอ่อน้ำตกเขาช่องลม แล้วก็มาขับรถดูบริเวณแนวสันเขื่อนกัน ก็จะประมาณนี้ถ้าเพื่อนๆชอบถูกใจก็อย่าลืมติดตามของขวัญระหว่างทางนะคะ โอเค บ๊ายบาย เจอกันทริปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เจ้าของ
ระหว่างทางแอบอยู่ตรงนี้
เอ่อของขวัญระหว่างทางมาแอบอยู่ตรงนี้นะคะ ในระหว่างที่เราปิดทริปกัน
เลยต้องซูม
เราก็ซูมหน่อยว่า ไม่ได้ทำหน้าที่นะคะทริปนี้ <laughs> พอดียังสวยไม่เสร็จค่ะ ก็เลยต้องทีหลังนะคะ
ของขวัญระหว่างทางเดี๋ยวค่อยไป ข้างหน้าลูกเอาระวัง
<laughs>